สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลกันก่อนเลย ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงกันบ้าง คนโสดนะคะไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ Eight of Wands ในเรื่องของความรักเนี่ยเรามองว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดเนี่ยมันเหมือนมีภาระที่ต้องดูแล มีภาระที่ต้องแบกรับ เพราะฉะนั้นคุณจะยังไม่มีเวลา หรือยังไม่มีโอกาสที่จะไปโฟกัสในเรื่องราวความรักมากนัก แต่ถ้าถามว่าเร็วๆนี้มันจะมีเข้ามาไหมไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Tower นะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างหรือใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ เพราะว่าพอไพ่สองใบนี้ขึ้นมาเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าการทำงานณที่ปัจจุบันเนี่ย มันค่อนข้างวุ่นวาย บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานแบบกระทันหัน หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยแบบกระทันหัน มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันก่อน แล้วทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดเนี่ยค่ะได้มีโอกาสพบเจอหรือว่าพูดคุยกับคนใหม่ ๆ เกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุการณ์ อย่างเช่น การเปลี่ยนงานหรือการโยกย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้คุณได้เจอกับบุคคลใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตหลังจากที่ผ่านมาเงียบเหงามานาน เรามองว่าคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยอยู่กับความเหงามานานเลยแหละไพ่ The Hangman มันเป็นความเหงาที่ทำให้คุณรู้สึกชินไปแล้ว ชินกับการอยู่ตัวคนเดียว ชินกับการอยู่เพียงลำพัง เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลลัคนาตุล Ace of Pentacles ขึ้นมา จะมีคนอายุน้อยค่ะ แล้วก็เป็นคนทางไกล ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน หรือว่ารู้สึกว่าสนุกกับการใช้ชีวิตเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็เท่าที่ดูแล้ว energy ของเขาเนี่ยค่ะ เท่าที่ดูแล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่คุณอยู่เฉยๆแล้วเขาเข้ามาเอง ก็คือไม่จำเป็นต้องไปเข้าหาเขาก่อนเลย มันคือการที่เขาเข้ามาหาเอง แล้วก็ถ้าหากว่าคุณนะคะ ไม่ไปยึดติดกับความทรงจำเก่าๆที่เคยทำให้คุณเสียใจมากเกินไปอ่ะ ใช้ชีวิตแบบอิสระกล้าที่จะยอมรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต เรามองว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมก็มีโอกาสที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลจะสละโสด แต่เรามองว่าหลาย ๆ คนยึดติดกับความโสดหรือว่ายึดติดกับตัวเองเกินไป อาจจะทำให้รู้สึกว่าการมีใครสักคนเข้ามาแล้วมันอาจจะทำให้ชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลง หลาย ๆ คนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ จะมีคนอายุน้อยเข้ามา แต่ก็อยู่ที่ว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลคนโสดเนี่ยจะกล้าที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือว่า ยอมรับการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตและอาจจะทำให้ชีวิตบางอย่างของเราเปลี่ยนไปได้ไหม แค่นั้นเอง คราวนี้เรามาดู energy ของ ชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Cups Six of Cups คือการกลับมาของใครบางคนค่ะในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมันเปิดหัวมาด้วยไพ่ Six of Cups เนี่ยมันคือการกลับมาโดยที่ไม่ได้รับบทเรียน แสดงว่าเขากลับมาแบบง่ายๆ หรือกลับมาแล้วทำเหมือนเราไม่เคยทะเลาะกัน เราไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน เราไม่เคยมีเรื่องผิดใจบาดหมางกันเกิดขึ้น ก็คืออยู่ดีๆก็กลับมาแล้วก็ไม่ได้มีคำอธิบายในเรื่องปัญหาที่เคยเกิดขึ้น หรือเคยทิ้งทวนไว้ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วย อยู่กับความคิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านมากๆเลย เพราะว่าเหมือนคุณพยายามหาคำตอบว่าเขาต้องการอะไร เขากลับมาเพราะอะไร หรือกลับมาเพราะต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็อาจจะทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยเกิดความคาใจในช่วงอดีตที่ผ่านมา รวมถึงไพ่ Two of Swords ในการกลับมาของเขามันดูเหมือนกับว่าเขาพุ่งเป้ามาที่เราหรือเรียกง่ายๆคือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีเราเป็นจุดโฟกัส เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords เนี่ยจริงๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขามีตัวเลือกมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะกลับมาเขามีตัวเลือก แต่การกลับมาครั้งนี้มันเหมือนเขาจะพยายามทำดีกับคุณมากขึ้น มันเลยทำให้คุณเลือกไม่ถูกว่าคุณเนี่ยควรที่จะไปโฟกัสเขาอีกครั้งไหม หรือควรที่จะไปโฟกัสอย่างอื่นเลย เพราะในตอนนี้เหมือนคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลไม่ใช่ตอนนี้คือในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเกิดความสับสนค่อนข้างมาก และสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่อาจจะเคยเจ็บจากการหายไปของเขาอะมันทำให้คุณยังจำแล้วก็ยังรู้สึกเข็ดหลาบกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ใจอะมันก็ยังมีความรู้สึกรักเขาอะไพ่ Knight of Cups เนี่ยขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด ใครๆก็อยากเข้าหารวมถึงตัวคุณเองด้วย เป็นคนที่พยายามที่จะเหนี่ยวรั้งแล้วก็ ไขว่ ใฝ่ฟ้าความสัมพันธ์นี้ไว้ตั้งแต่แรกในช่วงก่อนหน้านี้ แต่พอเขาหายไปเนี่ยมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่มั่นใจว่าคุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้อีกครั้งหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลลัคนาตุล สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Wands มันยากลำบากมากเลย เพราะว่าในตอนเนี้ย คุณเองอาจจะรู้สึกว่าหนักไปหมดเลย ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักมันดูหนักมันดูเหนื่อยไปหมดทุกอย่างเลยค่ะณตอนนี้สำหรับชาวราศีตุล แต่ว่าที่มันหนักมันเหนื่อยเนี่ย เรามองว่ามันน่าจะเป็นความหนักใจเหนื่อยใจมากกว่า ไพ่ Ten of Wands กับไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมา นั่นหมายถึงตัวคุณเองเป็นคนคิดมาก แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาหายไปเหมือนคุณเริ่มที่จะทำใจหรือว่าเริ่มที่จะชินได้บ้างแล้ว แต่พอเขากลับมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณกำลังรู้สึกว่าเขากลายเป็นภาระทางด้านจิตใจที่ทำให้คุณเหนื่อย กลับมาคิดมากแล้วก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณเองเนี่ยปัญหาของคุณก็คือว่า ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญ10เหรียญพอขึ้นมาในตำแหน่งปัญหาก็คือคุณคาดหวังให้เขากลับมาเติมเต็มคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคาดหวังให้เขามั่นคงกับคุณแล้วก็เป็นคนที่เติมเต็มให้กับคุณได้ แต่ทีนี้เนี่ยพอไพ่ความคาดหวังขึ้นมาเป็นไพ่10เหรียญและตามมาด้วย Five of Wands นั่นหมายถึงคุณมีการทะเลาะกับตัวเองเกิดขึ้น ใจหนึ่งก็คาดหวัง แต่สมองก็บอกกับตัวเองว่า มันเกินไปแล้ว มันเกินที่คุณจะทนไหวแล้ว ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าตัวเองเนี่ยจะเอายังไงกันแน่กับความสัมพันธ์นี้ สรุปแล้วในตอนนี้เนี่ยปัจจุบันของชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีประเด็นปัญหาคุณยังอยู่ในภาวะที่ว่าโยนเหรียญถามทาง ยังเลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหน ทั้งที่จริงๆแล้วอะถ้าไม่มีเขาคนนี้เนี่ย รูปแบบการใช้ชีวิตของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้าง success เลย แต่พอมีเขาเข้ามา มันเป็นอะไรที่คุณต้องมานั่งโยนเหรียญถามทางอีกครั้งหนึ่งว่า ฉันจะเลือกทางไหนดีระหว่างให้โอกาสไปต่อ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลง move on ไปเลย อาจจะเกิดความลังเลเกิดขึ้น คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยจะเป็นชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุไฟเองเมษสิงห์ธนู คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของ ชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนคนนั้นกันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอดูความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญ แต่ทีนี้เนี่ยมันขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญ reverse เห็นไหม เราจะดูภาพข้างบนนะคะ นั่นหมายถึงการที่ว่า ตัวคุณเองต้องทำเป็นเหมือนกับว่าฉัน happy มีความสุขกับตัวเองในตอนนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความสุขที่ไม่จริงไม่จัง คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนนี้สิ่งที่ทำมันคือความสุขของตัวเองหรือเปล่า แต่แค่รู้สึกว่าต้องพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้น ความรู้สึกของตัวเองมันเป็นแบบนั้น ชาวราศีตุลเองอะแค่รู้สึกว่าฉันต้อง move on ไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยมันคือคุณอยากเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น คุณอยากเดินหน้าให้เร็วที่สุด คุณอยากไปให้เร็วที่สุด แล้วก็อยาก control ชีวิตตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมมองของชาวราศีตุลความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณอยากจบไพ่ The Death มันคืออยากจบแล้วก็อยากมีชีวิตที่มันดีกว่านี้ อยาก happy กับชีวิตแบบ ของตัวเองได้แบบจริงๆสักทีโดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า ไพ่ Three of Wands คุณมองไปข้างหน้าแล้วไพ่ Three of Wands เนี่ยคือการที่คุณเนี่ยมองไปข้างหน้าแล้วไม่ได้อยากที่จะหันกลับมามองข้างหลัง แต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่าไพ่ The Death เนี่ยใบนี้เนี่ยที่มันขึ้นมา มันยังมีการหันกลับมามอง แสดงว่าคุณยังลืมเรื่องราวของเขาไม่ได้ถึงแม้ว่าอยากจะไปต่อ และในตอนนี้สิ่งที่คุณอยากหนีมากที่สุดเลยสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะไม่ได้อยากหนีเขา แต่คุณเหมือนกำลังอยากจะหนีใจตัวเองอะเพราะว่าเหมือนคุณกำลังกลัวใจตัวเองว่าจะกลับไปให้โอกาสเขาหรือว่าจะกลับไปรักเขาอีกครั้งหนึ่งไพ่ The Moon ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันยังมีความลังเลในใจ ซึ่งขึ้นมาสอดคล้องกับไพ่ในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบัน คุณยังมีความลังเลอยู่ค่ะ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Swords เหมือนตอนนี้เขารู้สึกอยากหยุดอะไรกับทุกสิ่งทุกอย่าง แสดงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะหยุดเขาเคยสุดมาก่อนนะ ในเรื่องของความเจ้าชู้ไพ่ห้าดาบมันคือการที่เขารู้สึกว่าอยากหยุดอยากยอมแพ้แล้วก็กำลังเสียดายอะไรบางอย่างกำลังเสียดายความสัมพันธ์กำลังเสียดายคุณ ตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากได้โอกาสอีกครั้งในการกลับมา เขาอยากเอาชนะใจคุณอีกครั้งไพ่ Knight of Pentacles แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเคยผูกพันกันมานาน แล้วคุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอด แต่พอมาวันหนึ่งผู้ให้หายไปเขาก็เลยรู้สึกเฟล รู้สึกสัมผัสได้ถึงการสูญเสีย และณเวลานี้เนี่ยดูเหมือนเขาอยากได้คุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เขาดูเหมือนอยากพยายามให้คุณกลับไปยืนอยู่ข้างเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยไพ่ Justice เป็นปัญหานั่นหมายถึงปัญหาของเขาเนี่ยคือเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณกลับคืนมา แต่ปัญหาของเขาก็คือเขายังไม่ได้คำตอบจากคุณไพ่ Justice คือเขายังไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจในรูปแบบไหน แล้วมันก็ดูทุกอย่างมันดูเงียบมากๆ มันดูเหมือนไม่มีการตอบกลับไม่มีเอฟเฟกอะไรตอบกลับมาจากคุณเลย และในตอนนี้สิ่งที่เขาทำได้คือเขารู้สึกว่าเขาทำได้แค่รอ แล้วก็ไม่ควรกดดันคุณ ทีนี้ปัญหาเนี่ยพอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor ขอไพ่ขยายนิดนึง The Emperor ขึ้นมาทำไม Page of Cup The Emperor ขึ้นมาแล้วพอถามว่าขึ้นมาทำไม Page of Cup ขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง ตัวเขาเองลึกๆยังคิดว่ายังไงคุณก็ต้องให้โอกาสเขา เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณเคยให้เขามา ในช่วงก่อนหน้านี้ ซึ่งมันมากมายมากๆอ่ะ มันเลยทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่ต้องพยายามอะไรมากหรอก ยังไงคุณก็สามารถกลับมาได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะเขาสัมผัสได้ว่าก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทมากๆ และณเวลานี้เนี่ยเรามองว่าสิ่งที่เขาทำเหมือนกันก็คือการนิ่ง แต่ว่าไม่ได้ปล่อยนะ ถ้าหากว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ดูเหมือนเขาจะมีท่าทีที่เหมือนแบบทักทายเข้ามาหยอดเข้ามากักคุณไว้ เพราะว่าไม่อยากให้คุณหายไป แต่ถึงได้บอกว่ามันคือการกลับมาของใครบางคนที่ไม่ได้เรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาเลย เพราะฉะนั้นเขาอยากได้คุณกลับคืนไปจริงๆค่ะในตอนนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ย มันยังไม่ใช่การเลิกกันขาด แล้วก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่กลับมาแบบเต็มร้อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนถูกฟรีซถูกแช่แข็งไว้ ให้ยังคงอยู่ แต่ก็ไม่รู้ทิศทางที่จะไปต่อ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนพฤษภาคมกันค่ะว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover The Lover ขึ้นมาเนี่ยมันคือการ รับข้อเสนอหรือการให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคนคนหนึ่งก็รู้สึกว่ายังรักอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าอยากที่จะลองเสี่ยง อยากที่จะลองปลูกต้นไม้ต้นเดิมขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ The Lover มันคือการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้โอกาสกันได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ร่วมกันสร้าง ครั้งนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ร่วมมือกัน ร่วมมือกันแสดงว่าไม่ว่าคุณจะพูดอะไรเขาอาจจะรับฟังคุณมากขึ้น แล้วก็ให้ความร่วมมือกับชาวราศีตุลลัคนาตุลมากขึ้นด้วย แต่ทีนี้เนี่ยไพ่ Two of Cups ถ้ามันขึ้นมาเป็นไพ่ด้านเนี้ย มันก็จะเป็นการอ่านคำทำนายว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแบบ 100%แน่ๆ แต่เผอิญว่าหยิบขึ้นมาได้มันเดินขึ้นมาเป็นไพ่ reverse ไพ่กลับหัว ไพ่ Two of Cups นี้ขึ้นมา นั่นหมายถึงการที่ว่ามันยังมีความพ่อแง่แม่งอนอยู่ ถึงแม้ว่าจะยังสัมผัสได้ในเรื่องของมุมความรัก แต่มันก็ไม่ใช่ความรักที่หวานนะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าเกิดความหวาดระแวง เกิดความไม่พึงพอใจ ตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลเองอาจจะรู้สึกว่าอยากหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น มากกว่าที่จะไปจดจ่อกับเขา ถึงแม้ว่าจะให้โอกาสเขา มันก็เป็นความรักที่เหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างรักตัวเองมากๆอ่ะ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ แต่ก็ยังเลือกที่จะกลับมาคบกันใหม่อีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาถึงจะได้กลับมา อย่างตัวคุณเองเนี่ยเหมือนถ้าอยากให้เขาทำตัวดีขึ้น ตัวคุณเองก็อาจจะต้องเป็นคนเรียกร้องหรือบอกกับเขาว่าเราต้องการอะไร ส่วนตัวเขาเองเนี่ยมันก็จะมีความ ประชดประชันหรือเรียกร้องความสนใจอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน มันดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ แค่กลับมา เรียกง่ายๆเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แค่กลับมา แล้วก็ยังมีความผูกพันยังมีความรักกันอยู่ แต่ยังมองไม่เห็นถึงความเข้ากันได้ หรือการที่จะปรับตัวเข้ากันได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สรุปง่ายๆเลยก็คือเนี่ยเห็นไหมต่างฝ่ายต่างยื้อยุดฉุดดึงอ่ะพอมาดูไพ่ครึ่งบนไพ่ครึ่งบนไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Cups แต่ว่ามันเป็นไพ่การดึงนั่นหมายถึงการที่ว่าทั้งคู่อะ เริ่มที่จะอยู่ในรูปแบบของการที่รั้งกันไว้แต่ ไม่ได้พยายามทำอะไรเพื่อกันในช่วงเดือนพฤษภาคมมันจะเป็นการที่ความสัมพันธ์เนี่ยรั้งกันไว้แต่ต่างฝ่ายต่างทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะตัวคุณเองก็จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามทำเพื่อตัวเองมากขึ้นส่วนตัวเขาเองเป็นคนอีโก้แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะยังไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเสียสละหรือทำอะไรเพื่อคุณมากนักนี่คือบทสรุปในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีตุลกันบ้าง ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ใบนี้นั่นคือเรื่องของความเปิดเผยความสัมพันธ์ ของชาวราศีตุลกับคนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยมันจะมีการเปิดเผยกันมากขึ้นถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่เคยชัดเจนหรือว่าไม่ได้รับการเปิดเผยการกลับมาครั้งนี้มันจะได้รับการเปิดเผยในความสัมพันธ์มากขึ้นหรือคำแนะนำจากไพ่ก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะได้รับการเปิดเผยมันควรจะเป็นที่ยอมรับของกันและกันและไพ่ใบต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่สเตรนขอให้คุณเข้มแข็งขอให้คุณยืนหยัดกันให้ได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้มันจะเหมือนดีกว่าเดิมเพียงแค่เล็กน้อยแต่คุณก็ควรรักตัวเองให้มากขึ้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเอาตัวเองไปผูกติดกับเขามากเกินไปถ้าไพ่ขึ้นมาแนวนี้คือคุณไปยึดติดกับเขามากเกินไปจนสูญเสียความเป็นตัวเองในตอนนี้เขาก็เลยกำลังบอกให้คุณเนี่ยดึงตัวเองกลับมาถึงแม้จะให้โอกาสเขาก็ควรมีเวลาให้กับตัวเองบ้างหรือรักตัวเองบ้างและไพ่สุดท้ายไพ่ Air Magic ความสัมพันธ์นี้ไม่เคยฟังกันเลยหลังจากนี้อาจจะต้องฟังกันให้มากขึ้นความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อได้แล้วก็ พอขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้หลายๆคนน่ะในใจอ่ะรู้สึกว่าต้องปล่อยแต่บางคนน่ะยังไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เลยว่าให้เขากลับมาเถอะให้เขาเห็นค่าเราบ้าง คำอธิษฐานเนี้ยมันอาจจะส่งผลกับคุณแต่ มันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นความสัมพันธ์จะดีขึ้นหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวของคนทั้งคู่เองนะคะก็สรุปเรียกง่ายๆว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะต้องถูกรีเซ็ตกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ความชัดเจนแล้วก็การพูดคุยเลยนั่นเองโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลและลัคนาตุลประจำเดือนพฤษภาคม 2566 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ